คือโซเฟียตัวนี้ เขามีส่วนในการช่วยเซลล์ให้อ่อนเยาว์หรือว่าเรียกว่าเป็นการ repair เซลล์ให้อ่อนเยาว์นะคะแล้วตัวนี้น้ำโซเฟียเนี่ยมันเกิดมาจากอะไร เมื่อวันก่อนได้คุยให้ฟังแล้วใช่ไหมคะในเรื่องของน้ำจักรพรรดิ ว่าที่มาที่ไปของน้ำจักรพรรดิเนี่ยคืออะไร ตัวนี้โซเฟียก็เช่นกันโซเฟียเนี่ยกรรมวิธีเหมือนน้ำจักรพรรดิ เราเอาน้ำพื้นฐานคือน้ำจักรพรรดิเนี่ยค่ะมาทำเป็นน้ำโซเฟียโดยใช้น้ำจักรพรรดินะคะพื้นฐานของน้ำจักรพรรดิเนี่ย 30% แล้วเราก็มาเติมสมุนไพรที่ทำให้เกิดความสวยความงามเนี่ยอีก 70% อยู่ในนี้ที่เราทราบไปแล้วใช่ไหมคะเมื่อวันก่อนเราบอกว่าในน้ำจักรพรรดิของเรา 100% เป็นจุลินทรีย์โปรไบโอติกเนี่ย 60% และเป็นสมุนไพรเนี่ย 40% ใช่ไหมคะเราใช้น้ำพื้นฐานจากน้ำจักรพรรดิเนี่ย เอามา 100% เอาออกไป70เอามาแค่ 30% มาใส่และเราก็เติมสมุนไพรที่เกี่ยวกับผู้หญิงลงไป สมุนไพรที่เราเติมลงไปมีอะไรบ้างเยอะแยะเลยค่ะที่ทำให้เราสวยเนี่ยนะคะอย่างเช่นว่านมหาเมฆ รู้จักไหมคะว่านมหาเมฆ ว่านมหาเมฆเนี่ย เดี๋ยวพูดถึงคุณสมบัตินิดนึงก่อนนะคะว่าน้ำโซเฟียของเราช่วยอะไรบ้างน้ำโซเฟียของเราเนี่ย ช่วยอะไรคะคืนความสาวความสดความสวยสุขภาพดีบำรุงโลหิตบำรุงระดูช่วยกระตุ้นการไหลเวียนช่วยให้ประจำเดือนมาตามปกตินะคะช่วยมดลูกเข้าอู่นะคะช่วยดับกลิ่นต่างๆดับกลิ่นช่องคลอดนะคะที่เรามีสโลแกนอะไรนะคะ อกฟูอีหนูกระชับนะครับกลิ่นนั่นนะคะตัวนี้แล้วก็ยังช่วยบำรุงเรื่องระบบต่างๆระบบเลือดตับไตทั้งหลายนะคะม้ามปอดบำรุง ขับธาตุลมทั้งหลายเขาถึงบอกว่าถ้าเราหลังจากคลอดแล้วเนี่ยเราสามารถดื่มน้ำโซเฟียได้แทนการอยู่ไฟนะคะจะช่วยให้มดลูกเข้าอู่เร็วขึ้นนะคะแล้วก็ช่วยปรับสมดุลของระบบฮอร์โมนเพศทำให้ร่างกายเราเนี่ยแข็งแรงแจ่มใสขึ้นอันนี้นะคะแล้วก็ ที่สำคัญเนี่ยยังช่วยที่ผู้หญิงจะชอบมากเรื่องนี้ค่ะ ในเรื่องของทรวงอกนะคะช่วยให้ไม่หย่อนคล้อยช่วยปรับในเรื่องของทรวงอกขึ้นทำให้ดีขึ้นสวยงามขึ้นแล้วก็หย่อนคล้อยน้อยลงนะคะแล้วก็ยังช่วยในเรื่องของผิวพรรณลดสิวลดฝ้ากระจุดด่างดำทั้งหลายเนี่ยค่ะ เรามาดูกันว่า อ๋ออีกอันนึงช่วยกระชับมดลูกที่เมื่อกี้ที่เรียนให้ทราบไปแล้วกระชับมดลูกให้เข้าอู่เร็วที่บอกว่าถ้าสมมุติว่าหลังคลอดแล้วเราไม่มีเวลาอยู่ไฟเราสามารถดื่มตัวนี้ได้เพื่อช่วยในการอยู่ไฟแทนการอยู่ไฟเพราะช่วยให้มดลูกเนี่ยเข้าอู่เร็วนะคะช่วยขับน้ำคาวปลานะคะคนที่หลังคลอดแล้วดื่มตัวนี้นะคะจะสังเกตเห็นว่า อวัยวะภายในรู้สึกกระชับเร็วขึ้นมากนะคะส่วนนี้ในนี้เรามาดูกันว่าสมุนไพรอะไรล่ะ ที่มีคุณสมบัติทำให้น้ำโซเฟียมีคุณสมบัติที่ดีอย่างที่เล่าให้ฟังนะคะ อันดับแรกเลยที่เมื่อกี้บอกไปนั่นก็คือในเรื่องของว่านมหาเมฆ ว่านมหาเมฆทุกท่านรู้จักไหมคะตัวนี้เนี่ยจะช่วยรักษาอาการปวดอักเสบมดลูกนะคะ จะช่วยรัดมดลูกให้ยุบตัวนั่นก็คือช่วยให้มดลูกเข้าอู่ได้เร็วนะคะรักษาอาการจุกเสียบแน่นท้องท้องร่วงนะคะอันนี้ว่านมหาเมฆแล้วเรายังมีเนี่ยนะคะมะตูมมะตูมนี่ก็ตามสรรพคุณทางการแพทย์แผนโบราณนี่ก็คือเป็นยาแก้อาการท้องเสียแก้บิดนะคะฆ่าเชื้อโรคในลำไส้ได้นะคะแล้วก็บำรุงธาตุขับลม นะคะ เรายังมีในนี้เรายังมีน้ำผึ้งค่ะ น้ำผึ้งคุณสมบัติทุกท่านก็พอทราบแล้วนะคะชะลอความเสื่อมของเซลล์ช่วยให้ผิวพรรณสดใสนะคะตัวน้ำผึ้งทำให้เราแก่ช้าเป็นยาอายุวัฒนะนะคะน้ำผึ้งค่ะแล้วก็ช่วยปรับสมดุลในร่างกายได้ด้วยทำให้เราเนี่ยมีความเป็นกรดเป็นด่างในร่างกายเราเนี่ยเกิดในความพอดีเมื่อเรามีความเป็นกรดเป็นด่างในภาวะที่สมดุลที่พอดีเนี่ยนะคะจะทำให้อวัยวะภายในของเราเนี่ยเสื่อมช้าลงเมื่อเสื่อมช้าลงเป็นไงคะเราก็แก่ช้าลงจริงไหมคะ เมื่อเซลล์ไม่เสื่อมเราก็จะแก่ช้าลงนะคะแล้วก็ยังรายนี้เรายังมีเตยหอม นะคะมีเตยหอมเนี่ยเตยหอมเนี่ยเขา ช่วยในเรื่องของเบาหวานเนี่ยนะคะในเรื่องโรคหัวใจนะคะแล้วก็ช่วยในการขับปัสสาวะเพราะฉะนั้นผู้หญิงที่ ชอบตื่นมากลางดึก แล้วก็ฉี่บ่อยเหลือเกินเนี่ยค่ะตัวนี้จะช่วยได้ทำกลั้นฉี่ได้นานขึ้นนะคะแล้วก็ฉี่ไม่ถี่มากนะคะตัวน้ำโซเฟียเนี่ยค่ะ แล้วก็ในนี้ยังมีดอกคำฝอยนะคะดอกคำฝอยเนี่ยก็ในช่วยในเรื่องของการบำรุงโลหิต บำรุงฤดูหรือประจำเดือนนะคะสมัยก่อนเขาเรียกฤดูเนาะสมัยนี้ส่วนใหญ่ก็คือประจำเดือนนั่นเองแล้วก็นอกจากนี้ยังคือช่วยในเรื่องของให้ฤดูมาตามปกตินะคะหรือประจำเดือนมาตามปกติแล้วก็เวลาขับออกมาจะเกลี้ยงบางครั้งเนี่ยคนเราผู้หญิงเราเนี่ยมีประจำเดือนเนี่ยมักจะขับออกไม่หมดเราก็จะเป็นสีคล้ำๆบางคนก็พอรอบใหม่สีคล้ำนั่นถึงออกมาอันนั้นหมายถึงว่าในรอบเดือนแต่ละเดือนเราเนี่ยเราขับออกมาไม่หมดนะคะตัวนี้ดอกคำฝอยจะช่วยได้นะคะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยดอกคำฝอยนะคุณสมบัติของเขาเนี่ยยังช่วยในเรื่องของความดันโลหิตช่วยลดความดันโลหิตนะคะช่วยลดในเรื่องไขมันกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดระบบเลือดให้ดีขึ้นจะสังเกตว่าสมุนไพรที่เราใส่ไปเนี่ยจะเกี่ยวกับระบบเลือดสังเกตไหมคะระบบเลือดเพราะถ้าเลือดเราโฟลว์ดีเนี่ยโฟลว์คือหมายถึงไหลเวียนได้ดีใช่ไหมคะก็จะทำให้ถ้าไหลเวียนได้ดีปุ๊บเนี่ยก็จะทำให้ อวัยวะข้างในผู้หญิงเนี่ย ไม่มีปัญหานะคะเพราะเลือดไหลเวียนดีไม่ตกค้างไม่มีอาการเหม็นไม่เกิดทำให้เกิดการอักเสบที่เป็นตกขาวออกมาเนี่ยนะคะเนื่องจากอวัยวะภายในของเราเนี่ยไม่ดีจะมีการอาการอักเสบนะคะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยนะคะเรายังมีโกดเชียงท่านรู้จักไหมคะโกดเชียงชื่ออาจจะแปลกๆนะคะโกดเชียงก็เป็นสมุนไพรตัวหนึ่งซึ่งมีประโยชน์มากตัวโกดเชียงเนี่ยช่วยบำรุงหัวใจนะคะป้องกันตับ นะคะให้ทำให้ตับแข็งแรงแล้วก็ทำให้ ตับเนี่ยต้านเชื้อแบคทีเรียต่างๆได้ดีนะคะตัวนี้ก็คือตัวโกดเชียงที่เราใส่ไปแล้วยังแถมจะป้องกันในเรื่องของโรคซึมเศร้านะคะคนที่มีปัญหาเรื่องโรคซึมเศร้าจะเห็นไหมคะผู้หญิงอ่ะเวลาที่ท้องสังเกตไหมคะตอนท้องเนี่ย อารมณ์เราอ่ะเนื่องจากฮอร์โมนเราผิดปกติถูกไหมคะพอฮอร์โมนผิดปกติบางคนตอนท้องหรือว่าเพิ่งคลอดเสร็จใหม่ๆเนี่ยจะมีความรู้สึกอยากตายตัวเองก็เคยเป็นนะคะตอนคลอดลูกเลยมีความรู้สึกมันเศร้าเหลือเกินเศร้ากลัวลูกตายกลัวลูกเลี้ยงไม่ได้กลัวสามีทิ้งเนี่ยค่ะเขาเรียกอารมณ์คือเป็นเรื่องของฮอร์โมนผู้หญิงทุกคนที่หลังคลอดลองสังเกตนะคะจะมีความผิดปกติในเรื่องของฮอร์โมนเพราะฉะนั้นตัวนี้โกดเชียงเนี่ยก็จะช่วยได้ในเรื่องของอาการซึมเศร้านะคะโรคอัลไซเมอร์เบื่ออาหารหรือว่าเป็นไมเกรนหรือต่างๆที่เกี่ยวกับโรคผู้หญิง สมุนไพรโกดเชียงเป็นสมุนไพรที่สำคัญที่พี่ด็อกเตอร์เนี่ยเอามาใส่เป็นการสกัดแล้วมาใส่นะคะนอกจากโกดเชียงแล้วเรายังมีโกดหัวบัวชื่อแปลกๆใช่ไหมคะ โกดหัวบัวเนี่ยก็เป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของการปวดเมื่อย เพศหญิงโดยเฉพาะเวลาท้องสังเกตไหมคะ หรือหลังคลอดท่านจะเกิดอาการปวดเมื่อยขยับตัวไม่ได้รู้สึกมันขี้เกียจไปหมดอันนี้ค่ะมันเป็นภาวะปกติของคุณแม่ที่เพิ่งคลอด โกดตรงนี้โกดหัวบัวเนี่ยก็จะช่วยได้ในเรื่องอาการปวดเมื่อยต่างๆที่คุณแม่ชอบเป็นนะคะหรือช่วยในเรื่องของการบำรุงกำลังทำให้เรามีกำลังวังชามากขึ้นช่วยให้เราเหมือนกับสดชื่นขึ้นนะคะ นอกจากโกดหัวบัวแล้วเนี่ยเรายังได้มีการใส่กระชายดำลงไปกระชายดำทุกท่านก็รู้จักแล้วใช่ไหมคะกระชายดำเนี่ยช่วยในเรื่องของโรคความดัน ด้วยนะคะ เราใส่กระชายดำลงไปในตัวอินโนด้วยนะคะเพราะฉะนั้นใครที่เป็นมีปัญหาเรื่องโรคความดันเนี่ยค่ะ ที่ว่าเลือดไหลเวียนไม่สะดวก เราสามารถทานอินโนแล้วดีขึ้นได้นะคะเพราะเราใส่สมุนไพรแท้ด้วยนะคะนอกจาก กระชายดำช่วยในเรื่องของความดันแล้วเนี่ยช่วยให้การไหลเวียนของเลือดเนี่ยดีขึ้นมากๆเลย นะคะตัวกระชายดำทุกท่านรู้จักนะแล้วที่สำคัญกระชายดำบำรุงฮอร์โมนจริงๆมันคือบำรุงฮอร์โมนเพศชายนะคะแต่ว่าเพศหญิงเขาก็ช่วยด้วยนะคะเราก็ยังช่วยในเรื่องของการในเรื่องปัญหาของพวกโรคหอบหืด นะคะกระชายดำเนี่ยช่วยในเรื่องของหอบหืดแล้วก็ช่วยให้ผิวพรรณเราดีขึ้นด้วยเพราะว่าถ้าระบบเลือดเราดีขึ้นแน่นอนค่ะผิวพรรณเราต้องสวยแน่นอนนะคะกระชายดำก็ช่วยในเรื่องของระบบเลือดด้วยนะคะแล้วก็ยังที่สำคัญสำหรับผู้หญิงที่ใส่ลงไปกระชายดำเนี่ยเพราะว่าเขาช่วยในเรื่องของการตกขาวท่านสุภาพสตรีนะคะที่เคยมีปัญหาเรื่องตกขาวทรมานมากใช่ไหมคะมันทั้งคันทั้งเหม็นนะคะเวลา เราต้องใช้เหน็บยาสมัยก่อนก็ต้องเหน็บยากันใช่ไหมคะยาคาเนสเทนนะคะที่ใช้เหน็บพอเหน็บแล้วก็จะต้องมานั่งใส่ผ้าอนามัยเพราะมันจะออกมาเยอะมากเพราะนั้นถ้าท่านดื่มโซเฟียเป็นประจำเนี่ยท่านจะไม่มีปัญหาเหล่านี้นะคะแล้วตัวตกขาวที่ออกมาเนี่ยปกติแล้วถ้าเกิดอาการอักเสบอะตกขาวเนี่ยมันจะมีกลิ่นเหม็นมากแล้วก็ออกสีเขียวๆเหลืองเข้มหรือสีเขียวๆใช่ไหมคะ ตรงนี้ทรมานมากเพศหญิงจะรู้ผู้หญิงจะทราบเลยว่า เรื่องนี้แต่ถ้าสมมุติเราทานตัวนี้เป็นประจำเนี่ยอาการตกขาวเหล่านี้จะไม่ค่อยมีจะหายเลยนะคะเพราะว่าเรามีสมุนไพรที่ช่วยนั่นก็คือในเรื่องของกระชายดำนอกจากนั้นเนี่ยเรายังมีขมิ้นอ้อยนะคะขมิ้นอ้อยนี่ก็ช่วยในเรื่องของการอาเจียนนะคะการอาเจียนแก้ท้องร่วงเป็นยาระบายนะคะแล้วก็ช่วยในเรื่องของโรคหวัด นะคะโรคหวัดต่างๆหรือแก้อาการฟกช้ำได้ด้วยนะคะ นอกจากขมิ้นอ้อยแล้วเนี่ยเรายังใส่พลูคาวลงไปที่เมื่อกี้บอกนะคะว่าพลูคาวเนี่ยก็เป็นสมุนไพรตัวหนึ่งที่ช่วยในเรื่องของการป้องกันโควิดได้นะคะตัวพลูคาวใบมะรุมเนื่องจากใบมะรุมเนี่ยจะมีวิตามินซีสูงมากสูงกว่าส้มเยอะมากเลย7 เท่านะคะเพราะฉะนั้น เมื่อกี้คุณหมอบอกแล้วว่าถ้าเราทานผลไม้ที่ต้านอนุมูลอิสระนั่นหมายความว่าเราจะมีส่วนในการป้องกันโรคโควิด ตัวมะรุมหรือใบพลูคาวก็เป็นตัวหนึ่งเหมือนกันที่จะช่วยนะคะเพราะว่ามะรุมนะมีวิตามินซีสูงแล้วก็ในมะรุมเราก็ใส่ลงไปนะในทุกสูตรของเราเนี่ยมีมะรุมนะคะแล้วก็มีพลูคาวนะคะทั้งพลูคาวมะรุมเนี่ยจะช่วยมากๆในเรื่องของการป้องกันโควิดได้เพราะว่าช่วยให้ร่างกายแข็งแรงมีภูมิต้านทานดีนะคะจากวิตามินซีค่ะแล้วก็ นอกจากนี้เนี่ยพลูคาวเนี่ยยังจะเป็นตัวที่กระตุ้นและสร้างภูมิคุ้มกันได้ด้วยนะคะก็ที่เมื่อกี้เรียนให้ทราบนะคะว่าทำไมถึงได้จัดว่าพลูคาวเป็นสมุนไพรที่ช่วยในการป้องกันโควิดได้คือจริงๆเขาก็คือป้องกันไวรัสนั่นเองโควิดก็คือไวรัสชนิดหนึ่งเป็นไวรัสชนิดใหม่ที่เพิ่งค้นพบเพราะฉะนั้นพลูคาวก็มีส่วนในการช่วยป้องกันไวรัสตัวนี้นะคะได้ป้องกันอาการอักเสบป้องกันสร้างภูมิคุ้มกันให้กับผู้ป่วยนะคะแล้วที่สำคัญพลูคาวนี่ยังช่วยในการยับยั้งการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ หรือ จุลินทรีย์หรือไวรัสต่างๆนั่นนะคะเพราะว่าเขาจะไปกระตุ้นให้เกิดการสร้าง เม็ดให้เม็ดเลือดขาวเนี่ยทำงานดีขึ้นให้เม็ดเลือดขาวเนี่ยพอเม็ดเลือดขาวทำงานดีขึ้นใช่ไหมคะเม็ดเลือดขาวมีหน้าที่ในการดักจับเชื้อโรคถ้าเม็ดเลือดขาวเราทำงานดีนะคะเราก็สามารถที่จะดักจับเชื้อโรคหรือไวรัสต่างๆได้ดีขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นพลูคาวเป็นส่วนผสมหนึ่งในน้ำตัวน้ำโซเฟียท่านจะสังเกตว่าไม่ใช่เฉพาะจักรพรรดินะคะที่ดื่มเพื่อป้องกันโควิดได้จริงๆน้ำสมุนไพรทั้ง4สูตรไม่ว่าจะเป็นโซเฟียนะคะโกดิงหรือบูโอ อันนี้คือน้ำพื้นฐานมาจากน้ำจักรพรรดิเพราะฉะนั้นดื่มแล้วเขาก็สามารถป้องกันโควิดได้เช่นกันเพียงแต่ว่าเขามีคุณสมบัติที่แตกแยกออกไปนะคะจะไม่เฉพาะเจาะจงเหมือนกับน้ำจักรพรรดิแต่ถ้าเราดื่มโซเฟียเนี่ยได้ทั้งคุณสมบัติของผู้หญิงแล้วก็ยังได้คุณสมบัติในการป้องกันโควิดได้ด้วยนะคะอันนี้ก็คือความลับของจักรวาล <laughs> ค่ะ นอกจากนี้ยังมีชะเอมนะคะชะเอมเนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่บำรุงปอดซึ่งในสมุนไพรที่บอกว่าสมุนไพรที่ป้องกันโควิดก็มีชะเอมนะคะ ที่เขาบอกว่าเป็นสมุนไพรป้องกันโควิดได้ก็คือตัวชะเอมเพราะว่าชะเอมเนี่ยในคุณสมบัติทางแพทย์แผนไทยหรือแผนโบราณเนี่ย จะบอกว่าชะเอมเนี่ยเป็นตัวที่บำรุงปอดให้ปอดแข็งแรงโควิดเกี่ยวกับอะไรคะโควิดเกี่ยวกับปอดถูกไหมคะทำลายปอด ทำลายอวัยวะภายใน เมื่อปอดไม่ทำงานทีนี้ก็จะไปถึงหัวใจ นะคะเราต้องที่บอกว่าทำไมโควิดเราต้องดูแลปอดของเราให้ดีมากเลย นั่นก็คือเพราะว่าปอดเป็นตัวสำคัญถึงแม้ว่าโควิดจะรักษาหายแล้วบางคนปอดยังถูกทำลายไป จากการที่เป็นโควิดนั่นก็หมายความว่าคุณต้องบำรุงปอดให้มากๆนะคะตัวชะเอมก็เป็นตัวหนึ่งสมุนไพรไทยที่ช่วยในการบำรุงปอดนะคะเราก็ใส่ไว้ในน้ำโซเฟียด้วยนะคะแล้วก็บำรุงปอดบำรุงหลอดลมแล้วก็เขายังมีคุณสมบัติในการทำลายเชื้อโรคหรือเชื้อไวรัสด้วยนะคะตัวชะเอมก็ปกติแล้วสมุนไพรถ้าเป็นสมุนไพรเดี่ยวนะคะก็ไม่แนะนำให้ทานเดี่ยวๆเยอะเพราะว่าจะมีผลต่อเนื่องอย่างที่เมื่อวันก่อนนี้ทางคุณหมอแพทย์แผนไทยนะคะคุณหมอทนายมนนะคะก็มาชี้แจงแล้วว่าแพทย์จากคุณสมบัติของสมุนไพรถ้าเราทานเดี่ยวๆเนี่ยมันจะมีโทษมากกว่านะคะถ้าเราไม่รู้วิธีการทานต่อเนื่องโดยไม่หยุดนี่ไม่ได้แต่เนื่องจากน้ำสมุนไพรของเราเนี่ยเป็นสมุนไพรน้ำสมุนไพรที่ผ่านกรรมวิธีเป็นโน้ตฮาวของดร.เพิ่มพงศ์นะคะเป็นนวัตกรรมใหม่ซึ่งเราใช้วิธีการสกัดนั่นคือบ่มร้อน โทษนะคะสกัดก่อนแล้วมาบ่มร้อนคือการต้มให้เดือด100 องศาแล้วเติมจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ลงไปนะคะเป็นจุลินทรีย์ในกลุ่มของโปรไบโอติกซึ่งมีทั้งหมด5สายพันธุ์ที่ใส่ลงไปเป็นจุลินทรีย์ที่คัดเลือกมาแล้วเมื่อเติมลงไปแล้วเนี่ยทำให้จุลินทรีย์ตัวนี้ไปช่วย นะคะในเรื่องของเพิ่มภูมิต้านทานเนื่องจากผนังจุลินทรีย์เนี่ยเราทราบว่าผนังจุลินทรีย์เมื่อตายแล้วเขาจะคือเบต้ากลูแคนธรรมชาติที่เราทราบกันนะสมัยก่อนเนี่ยมีสินค้าอยู่ตัวที่ดังมากซึ่งอันนั้นเป็นเบต้ากลูแคนที่เกิดจากผนังยีสต์ดำนะคะแต่ของเราเป็นเบต้ากลูแคนที่เกิดจากผนังจุลินทรีย์ที่เราใส่ลงไปผนังจุลินทรีย์มีประโยชน์อย่างไรผนังจุลินทรีย์เป็นตัวที่ช่วยทำให้ เม็ดเลือดขาวของเราแข็งแรงนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เราใส่จุลินทรีย์โปรไบโอติกลงไปใน1ขวดเนี่ยของน้ำจักรพรรดิที่เล่าให้ฟังแล้วว่ามีจุลินทรีย์โปรไบโอติกถึง 60% อีก 40% เป็นสมุนไพรแล้วใน 40% เนี้ยเราเอามา 30% มาทำเป็นน้ำโซเฟียอีก 70% ใส่สมุนไพรดังที่เล่าให้ฟังแล้วนะคะ ทุกท่านทราบแล้วใช่ไหมคะอันนี้คือประโยชน์แล้วก็สมุนไพรที่เล่าให้ฟังเลยว่าทำไมเราถึงได้เชื่อมั่นเหลือเกินว่าน้ำโซเฟียของเราเนี่ยช่วยมากๆในเรื่องของ ผู้หญิงอวัยวะแล้วยังช่วยในเรื่องของการอักเสบทั้งหลายผู้หญิงจะมีปัญหามากเลยในเรื่องของการอักเสบภายในนะคะแล้วบางท่านเนี่ยก็จะมีปัญหาในเรื่องของมดลูกหนา มดลูกหนาเนี่ยจะเกิดโทษมากมดลูกหนาเนี่ยจะเกิดโทษเพราะว่า เวลาที่เรามีประจำเดือนหรืออะไรก็ตามเนี่ยหรือมีเลือดออกเนี่ยมันจะไหลหยุดยากมาก คนที่ ผนังคนที่เรียกว่ามดลูกหนาเนี่ยส่วนใหญ่เกิดจากการทานสมุนไพรบางตัวที่ทานไม่หยุด ทานแล้วไม่ทราบวิธีการทาน เมื่อหยุดทานปุ๊บมันเกิดข้อเสีย ก็ต้องมาหาคุณหมอที่โรงพยาบาลให้ขูดมดลูกเพราะว่าเลือดไหลไม่หยุดนะคะเพราะฉะนั้นการทานสมุนไพรทำไมหมอปัจจุบันถึงห้ามนักห้ามหนา ไม่ให้เราทานเพราะว่าคุณหมอเนี่ยกลัวในเรื่องของผลที่ตามมา ถ้าทานสมุนไพรไทยต้องมีความรู้นะคะถ้าใครไม่ทราบลองถามคุณทนายมนนะคะว่าคุณมนเนี่ยจบแพทย์แผนไทยด้วยนะคะลองถามดูหรือถามว่าคุณหมอวชิระก็ได้นะคะก็จบแพทย์แผนไทยเหมือนกันลองถามว่าสมุนไพรไทยวิธีการทานที่ถูกต้องทานแบบไหน แต่สำหรับของเราแล้วเนี่ยในน้ำจักรพรรดิหรือน้ำทั้ง4สูตรเนี่ยไม่ต้องห่วงนะคะเพราะว่าเป็นสมุนไพรสกัด แล้วเอามาทำโดยกรรมวิธีโนว์ฮาวของพี่ด็อกเตอร์กลายเป็นชีวเคมีตัวเดียวท่านดื่มได้ตลอดเวลา ไม่มีโทษนะคะไม่ต้องห่วงเราผ่านการตรวจหาสาร ที่เป็นโทษโดยกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ น้ำสมุนไพรของเราทั้ง4สูตรไม่มีตัวไหนที่เป็นพิษเลยแม้แต่ตัวเดียวเรามีผลการยืนยันค่ะว่าน้ำสมุนไพรและของเราไม่มีแอลกอฮอล์นะคะเรามีใบตรวจน้ำค่ะตรวจเขาเรียกว่าตรวจสารตรวจน้ำเนี่ยจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะคะตรงนี้มั่นใจได้พอพี่ด็อกเตอร์เนี่ยใช้เวลาในการค้นคว้าวิจัยนานมากนะคะกว่าจะออกมาเป็นแต่ละสูตรให้พวกเราได้ดื่มกันนะคะพวกเราก็เพียงแต่เอามาดื่ม บำรุงสุขภาพสังเกตไหมคะตัวดิฉันเองดื่มตลอดไม่ว่าจะเป็นตัวโซเฟียหรือตัวนี้ แล้วก็ตอนนี้อายุจะเท่าไหร่ไม่สนใจแล้วแต่หน้าตามันก็ลดลงไปเรื่อยๆวันนี้เรามีผลิตภัณฑ์ดีๆแล้วอย่างน้อยผู้หญิงทุกคนที่มีมดลูกนะคะต้องดื่มนะคะตัวนี้เน้นเลยนะคะว่าต้องดื่มอยากให้ทุกท่านเนี่ยลองเปิดใจนะคะถ้าใครยังไม่เคยดื่มหรือถ้าท่านใดเนี่ยมีพี่น้องเพื่อนฝูงนะคะที่เป็นสาวทุกคนที่มีมดลูกเนี่ยนะคะลองไปชวนเขาดื่มแล้วบอกให้เขาถ่ายรูปไว้เลยนะคะ before after แล้วมาดูกันว่าเขาเปลี่ยนแปลงจริงๆทั้งผิวพรรณนะคะอวัยวะข้างในแล้วที่สำคัญคนที่มีปวดชอบปวดท้องเวลามีประจำเดือนเนี่ยนะคะให้ลองดื่มได้เลยอาการเหล่านั้นจะหายไป ถ้าวันนี้ใครไม่ดื่มโซเฟีย ท่านพลาดแล้ว พลาดแล้วพลาดแน่ๆ ท่านพลาดที่จะมีอายุยืนยาว ท่านพลาดที่จะเห็นตัวเองสดสวยในวัย60กว่า นะคะท่านพลาดแล้วไปบอกพวกเราเลยพลาดแน่นอน ท่านอยากพลาดไหมถ้าอยากพลาดไม่ต้องดื่ม ถ้าไม่อยากพลาดดื่มซะไม่อยากให้ใครเรียกเราว่าอีแก่อีเหี่ยวรีบดื่มนะคะ